ผู้ชมครับ วันนี้กับผมพามาชมครับ หลังจากเท footing ใส่โครงเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ต่อไปจะเป็นการเท หล่อตอหม้อ โดยใส่ ท่อหินใย ท่อใยหินครับผมนะ เพื่อเป็นแบบในการที่จะหล่อเสาตอหม้อขึ้นมานะครับผมตัวนี้นะ จะมีการตั้งระดับน้ำก่อนนะครับผมนะ หมายถึงว่าโดยใช้สายยางครับผมนะนี่ครับสายยางนี่ครับผมนะ สายยางแบบบ้านๆเลยนะครับผมนะ สายยางระดับน้ำตัวนี้ครับผมนะสายยาง วัดตรงเหล็กครับผมนะ วัดตรงระดับน้ำตรงเหล็กขึ้นมานะครับเนี่ย ตรงนี้ตรงเหล็ก แล้วก็ mark ไว้ครับเพื่อให้เสาเหล็กนี้เท่ากันทุกเสานะครับผมนะ ส่วนจะเอาความสูงกันไหนแล้วแต่นะครับผมนะตัวนี้ครับผมนะก็คือว่าวัดความสูงขึ้นมาทุกเท่ากับทุกเสาครับผมนะ หลังจาก วัดเท่ากันตั้งระดับน้ำ ตรงเหล็กตรงโครงเหล็กเท่ากันทุกเสาแล้วนะครับผมนะ ทีนี้ก็วัดความสูงจากพื้น footing ที่เราเทครับผมนะขึ้นมาตรงหัวเสาครับว่ายาวขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะตัดท่อใยหินครับผมนะให้มีความสูงพอดีกับ ระดับน้ำเสาเหล็กที่เราวัดไว้นะครับหลังจากนั้นจะเอาท่อใยหินครับไปครอบครับผมแล้วก็จะผสมปูนครับ คนแล้วก็เทใส่ครับแต่ก่อนจะคนเทใส่ต้องมีการหาตำแหน่งเสาก่อนนะครับผมนะ หลังจาก วัด ความ ยาวของเสาเหล็ก ตั้งแต่พื้น footing มาถึงระดับน้ำที่เรา mark ไว้ ก็จะมีการตัด ท่อใยหินนะครับผมนะ ความยาวของแต่ละต้นที่ไม่เท่ากันครับผมนะก็ตัดเสร็จแล้วก็จะมาสวมใส่โครงเหล็กครับผมนะ โครงเหล็ก นะครับ ซึ่งปากท่อใยหินนี้นะครับผมนะ ทุกต้นครับตอนนี้เรามาดูขั้นตอนก่อนที่เราจะดึงเชือกจัดระเบียบจัดแนวนะครับผมนะ เราจะมีการวัดกึ่งกลางของ ท่อใยหินกึ่งกลางของต้นนี้นะครับผมนะ ต้นนี้ครับไปถึงต้นสุดท้ายนะครับต้นนู้นต้นริมสุดครับ ต้นริมสุดต้นสุดท้ายเลย คือให้ได้ระยะจุดกึ่งกลางของท่อใยหินก้อนต้นสุดท้ายครับให้ได้ระยะ12 เมตรครับผมนะ ตามผังบ้านตามแบบบ้านที่เราออกแบบมานะครับ ก็คือวัดจากกึ่งกลางของเสาต้นนี้ครับไปถึงกึ่งกลางของท่อใยหินต้นนู้นก็คือ12 เมตรครับผมนะ แล้วก็วัดจากตรงนี้นะครับผมนะ เสาต้นนี้ไปด้านขวาครับผมนะ ความกว้าง 3.5 เมตรครับผมนะ นี่ครับผม 3.5 เมตรครับผมนะ แล้วก็วัดจากนี้ไปด้านนู้นครับผมก็คือ12 เมตร เสาต้นนี้ครับผมนะ12 เมตรก็คือกึ่งกลางของ ก็สำหรับด้านนี้ก็พร้อมเทแล้วครับผมนะ ตั้งระยะ แล้วก็วัดระยะพร้อมครับผมนะ ตั้งแนววัดระยะครับผมนะ ส่วนด้านนี้หลังจากตั้งแนวเรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะเป็นการวัดระยะครับผมนะ ระยะห่างของเสาแต่ละต้นคือ3 เมตรนะครับ วัดกึ่งกลางของท่อใยหิน มาต้นที่ต่อไปครับระยะ3 เมตรด้วยตลับเมตรครับผม ก็จะมีการคนปูนแบบเหลวๆนะครับ ก็แบบเดียวกับที่เท พุดดิ้งครับผมนะอันนี้การผสมปูนก็เหมือนกันครับเพราะนี่เราจะเทตอหม้อครับผมนะ โดยใช้ท่อใยหินครับผมเป็นแบบนะ สำหรับก่อนเทปูนนะครับ เราจะมีการเอาน้ำราดท่อใยหินนะครับผมนะ ให้มีความชุ่มชื้นก่อนนะครับ เพื่อยึดเกาะ ที่ดีครับผมเพื่อการยึดเกาะที่ดีนะครับ ไม่ต้องเทมากครับพอประมาณพอชื้นๆนะตอนนี้ครับผมนะ ไล่เทครับทั้งถังราดทั้งต้นครับผม เราจะค่อยๆตัก ปูนทีละถังครับผมหยอดลงไปนะ ดูครับดูครับ ดูครับลักษณะการหยอดนะไม่มีอะไรมากมายครับผมนะ ตักแล้วก็เทครับผมนะเขย่า ก็คือเขย่าเหล็กเลยครับผมนะเขย่าโครงเหล็กเลยเพื่อให้ปูนมัน ลงไปด้านล่างครับผมนะ ครับ โอ้โหหลายถังเหมือนกันนะเนี่ย ก็กรอกไปทีละถังครับทีละถังครับ นี่ก็ประมาณ 5-6 ถังแล้วครับผมนะ ประมาณ 7-8 ถังครับ หลังจากเทเสร็จเรียบร้อยครับเต็มหัวเสาแล้วจะมีการตกแต่งหัวเสาให้เรียบครับผมนะ เพื่อสะดวกในการ ต่อหรือทำอะไรต่อไปครับผมนะ ครับจะมีการขยับเสาเหล็กครับเพื่อให้ปูนลงไป แล้วก็ใช้เกรียงครับผมนะปรับหน้าหัวเสาให้เรียบครับผมนะ เพื่อความสวยงามครับผมเวลา ทำขั้นตอนต่อไปจะ อันนี้อยู่ในขั้นตอนจับดิ่งครับผมนะจับดิ่งเสา อยู่ในตำแหน่งไหมตอนนี้ ครับก็จะมีการเคาะขยับนิดนึงครับผม อ๋อดิ่งนี่ปุ่มบนสุดนะ ลูกน้ำอยู่บนสุด แล้วก็จะมีการรองหินด้านล่างครับผมนะ ฐานของท่อใยหินครับผมนะ เพื่อให้